นี่ค่ะ ขอบคุณคุณชาติชายนะครับ ที่มารับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ต้นนี้ถือว่าต้นใหญ่นะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ทุกคนนี่อะไรดูดิ ไข่อะไรอ่ะ มาดูดิว่าไข่อะไรเนี่ย ดูดิ อะไรอ่ะ เอาไม้เขี่ย ไข่อะไรอ่ะ ไข่อะไรป่ะเนี่ย อุ้ยไข่จริงๆด้วย อ๋อเปลือกไข่ มันเป็นไข่อะไรอ่ะ เป็นไข่อะไรอ่ะ มีแต่เปลือกนะคะ เป็นไข่อะไรอ่ะ ไข่ ไข่ไก่เหรอ ไก่ป่ามาไข่ไว้เหรอ ฮะ เห็นมีแต่เปลือก นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณคุณไก่นะครับ คุณไก่ครับ ที่มาทักทายอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณไก่ขอบคุณนะครับผม คุณไก่สวัสดีครับ คุณธนงทุกล่างคนหล่อนะครับปาดอาบน้ำมาละ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ คุณไก่โอเคครับ หล่อแล้วครับผม คุณหล่อมากครับ คุณไก่ครับผม <laughs> คุณเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยขอบคุณนะครับ คุณไก่ครับ นะครับ พามาชมสวนปาล์มนะครับ สักพักหนึ่งนะ แล้วค่อยกลับนะครับผม นะคะ ไม่รู้สัญญาณจะเป็นไงมั่ง บอกด้วยเด้อนะคะ สัญญาณเป็นยังไงมั่ง คุณไก่สวัสดีครับ คุณธนงทุกล่างคนหล่อนะครับผมนะมาแล้วนะครับ คุณคุณธนง ช้างมาแล้ว เสือมาแล้วนะครับ คุณธนง เสือมาถึงแล้วนะครับ คุณธนงนะครับผม คุณธนงดงมะขามสวัสดีครับ คุณธนงดงมะดานสวัสดีครับ คุณธนงดงมะกอกสวัสดีครับผม ขอบคุณที่มาทักทายนะครับ ขอบคุณคุณชาติชายด้วยนะครับ ที่มาทักทายนะครับ คุณธนงสวัสดีคุณชาติชายนะครับผม นะคะ คุณไก่สวัสดีค่ะ คุณแหม่มคนสวยขอบคุณนะจ๊ะ คุณไก่บอกจ้าเอมาแล้วค่ะนะคะ คุณบุภาสวัสดีคุณชาติชายนะคะ คุณชาติชายสวัสดีทุกช่องนะคะ ขอบคุณมากๆจ้ะ นะคะ เนาะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายครับ ตาเอจ้าคนของใจคนน่ารัก สุดสวยของผมอีอี love love <laughs> โอ้ย ไม่มีคำบรรยายอะไรที่ลึกซึ้ง ที่อะไรนอกจากเธออะไรเนี่ย เพลงอะไรเนี่ย เออจำเนื้อไม่ได้นะ เพลงนี้ก็เพราะอยู่นะทุกคนนะ นะคะ ขอบคุณสามสิบหกดวงใจจ้า นะคะ นี่ นี่อ่ะก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปาล์มเนาะ ต้นอ้วนเหมือนกันนะทุกคน นี่ขนาดต้นสาวนะ เนี่ยต้นสาวนะเขาตัดเขาตัดโคนเรียบร้อยแล้วเขาแต่งเรียบร้อยแล้ว ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนนะจ๊ะ นะคะ โอ้ต้นนี้ยิ่งอ้วนใหญ่เลยอ่ะ ออกดอกตั้งแต่โคนอ่ะตั้งแต่โคนเลยอ่ะตั้งแต่ต้นยังอ่า ตั้งแต่โคนเลยอ่ะแต่เขาเขาไม่ได้เก็บไว้นะ คือเขาไม่ได้ตัดเนาะเขาไม่ได้เก็บไว้นะนี่ นะคะอุ๊ ต้องค่อยๆเดินนะครับผม นี่ นี่ออกช่อนะ ถือว่าสวยมากนะต้นปาล์มมาออกช่อตั้งแต่ตั้งแต่โคนต้นเลยอะนะคะแต่เขาไม่เขาไม่เอาไว้เนาะ เขาก็ต้องเขาก็ต้องค่อยแต่งแต่งไปให้มันขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะ ลูกมันจะได้โตขึ้นเนาะ จะได้มีน้ำหนักนะจ๊ะ นะคะ นะ ขอบคุณนะคะสามสิบหกดวงใจค่ะ นี่คือสวนปาล์มนะคะทุกคน นะคะเจ็ดท่านที่จอดอยู่ขอบคุณมากๆค่ะที่มาทักทายนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบครับคุณไก่ครับคุณไก่ก็ ขอดื่มแก้เหนื่อยหน่อยนะคะตัวเองค่ะนะคะคุณไก่บอกนะคะ คุณประภาวันรัวเสร็จ รัวเสร็จยังคะคุณไก่นะคะคุณประภาบอก ตัวเขาหอมแล้วนะตัวเองอีอีคุณไก่บอก <laughs> โอ้ยนะ กลัวเขาไม่รู้หรือไงคุณไก่ กลัวไม่มีใครรู้ยังไงคุณไก่ครับผม นะ ขอบคุณนะคะเจ็ดท่านนะคะที่มารับชมนะคะตอนนี้ก็อยู่ในสวนปาล์มนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้